ทำสีรถแต่ละครั้งใช้ระยะเวลาประมาณกี่วัน กรณีที่ไม่ได้เปลี่ยนอะไหล่และจัดซ่อมแค่ชิ้นเดียว อย่างน้องคันนี้ใช้ระยะเวลาประมาณ 1-3 วัน กรณีที่ทำสีรอบคันไม่ได้เปลี่ยนอะไหล่อย่างน้องคันนี้ใช้ระยะเวลาประมาณ 7-10 วัน กรณีที่โดนชนมาหนักนะคะทำสีเปลี่ยนอะไหล่ใช้ระยะเวลาประมาณ 15-20 วัน ถ้าหากท่านใดสนใจงานสีนะคะ สามารถติดต่อส้มได้ที่ Able Body and Paint สาขาปทุมธานีโทร 091-887-2504 ค่ะ